โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสะสังโฆตัมมยังภะคะวันตังธัมมังสังฆัง อิเมสการิยะทาระหังอโรปิเตปิปูชยามาสาธุโนภันเต ภะคะวาสุขิลปริพุตโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสะ อิเมสการเรตุกัตถปนาการปุเตปฏิกันหาตุภากังทีครตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนัมมัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสะสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์